ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนากับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ ครับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์งวดที่ผ่านมาพี่น้องก็คงสิเห็นคงสิฮู้คงสิได้เบิ่งกัน นะพี่น้องเนาะเจ็ดสำนัก เจ็ดอาจารย์เป็นจังใด นะครับสำหรับปูทั้งหลาย นะครับเพิ่นเป็นจังใดให้พี่น้องติดตาม นะครับปูใดเพิ่นหลุดก็อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปะให้พิจารณาเบิ่งไปนำกัน นะครับแนวทางของเพิ่นแม่นยำมั่นคงเชื่อใจได้ไว้ใจได้พี่น้อง แข็งโปกด้วยล่ะพี่น้องนะครับจังได้ก็แข็งโปกด้วยล่ะ นะครับ แนวทางของปู่เพิ่นมั่นใจเพิ่นจังค่อยปล่อยออกมามั่นใจจังค่อยเอามานำเสนอพี่เสนอน้องนะครับ เข้าหรือหลุด ว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่41เด้อ นะครับของปู่41เพิ่นเอาแนวทางโตใดมาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องได้เอาไปพิจารณา นะครับเหมาะสม หรือบ่เหมาะสม นะครับสมควรหรือบ่สมควร อยู่กับพี่กับน้องเป็นคนตัดสินใจ นะครับ ตัดสินใจแล้วเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41นำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องคือจังเพิ่นให้เฮานี่พี่น้อง ยิ่งให้ยิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะครับคนไทยไม่ทิ้งกันพี่น้องนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า บ่มีน้ำบ่มีป่าจักสิไปพึ่งอีหยังพี่น้องเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปใส่วันที่กันจักหน่อยหนึ่งสักก่อนเด้อสำหรับแนวทางของปู่41วันที่18คือมื้ออื่นพี่น้อง วันที่18คือมื้ออื่นนี่เด้อ วันที่18สิงหาคม นะครับ2568ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ปู่41นี่พี่น้อง แนวทางของปู่ให้พี่น้องมั่นใจได้พี่น้องได้ให้มั่นใจ ตั้งสตินะครับพิจารณา เบิ่งไปสากลแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นพี่น้อง นะครับให้กำลังใจเพิ่น เพิ่นยังกล้าให้เฮาเฮาสิบ่กล้าให้เพิ่นอยู่บ่เอามือจิ้มเข้าไปกดไลค์กดแชร์ซื่อๆบ่เมื่อยบ่หนัก พี่น้อง นะครับเนาะวิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง วิ่งบนล่างนะครับสำหรับปู่41เด้อ วิ่งบนล่างพี่น้อง ศูนย์โคโลพี่น้องเอ้ยศูนย์โคโล นะครับ แนวทางของเพิ่น นะครับ ยังก็เป็นไปได้เบิดพี่น้องเอ้ย แนวทางมีที่มาที่ไป พี่น้องนะครับ แนวทางมีที่มาที่ไปแนวทางเพิ่นแข็งปกพี่น้องบอกได้เลยว่าแข็ง นะครับบ่เสือถาล่องเบิง มืออื่น 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนแข็งหรือบ่แข็งกับหาปู นะครับ พี่น้องค่อยติดตามนะครับค่อยเบิ่งค่อยพิจารณากันจริงหรือบ่จริง 2 ทุ่มครึ่งมือแรงมืออื่นรู้ผลกันแน่นอนนะครับสำหรับพ่อใจดีเฮ็ดแนวทางมานี่ก็ว่าเพิ่นแข็งปกคือกัน นะครับแข็งน่ากลัวแต่ละ ออกมาแต่ละสำนักพี่น้องแนวทางสุดยอดทั้งนั้นพี่น้อง เอาพี่น้องมาใส่ชุด3ตัวพี่น้องชุด3ตัว นะครับ ชุด3ตัว นะครับ ชุด2ตัว นะครับ แล้วก็ชุดกันพร้อม ชุดกัน นี่ล่ะครับแนวทางของปู่เพิ่นกล้าแสดงกล้าเอามา นำเสนอกะบ่ธรรมดามั่นใจจังค่อยเอามาพี่น้องบ่มั่นใจบ่มีทาง เพิ่นบ่ออกมาแน่นอน นะครับ3ตัวพี่น้อง3ตัว ของปู่41เด้อ นะครับ0 8 9 8 9นะครับ ชุดกันนะครับ0 8 0 9พี่น้อง นี่แหละคือแนวทางอันสวยสดงดงามของปู่41พี่น้อง วันที่18สิงหา2568ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง0เม็ดเดียวพี่น้องชุด3ตัว089ชุด2ตัว89ชุดกัน08 09พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ